ยุพาราชจินดาค่ะ
ครับผม
ท่านสมพร
นะต้องไปต้องเรื่องเกษตรสำคัญที่สุด
หลังจากนั้นค่ะ
นะครับเพื่อสร้างความ
ผมต้องกราบเรียนเพื่อโปรดทราบว่า งานแตงโมและของดีอำเภอคุระบุรี เริ่มจากงานครั้งแรกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2525 ซึ่งสำนักงานเกษตรอำเภอคุระบุรีร่วมกับเกษตรกรชาวสวนผลไม้ในอำเภอคุระบุรี โดยใช้ชื่อว่า งานวันชาวสวน มีการประกวดผลไม้ หลายชนิด ต่อมาประมาณปีพ.ศ. 2528 มีการเปลี่ยนแปลงการจัดงานวันชาวสวนเป็นงานแตงโม มีการประกวดแตงโมและผลไม้บางชนิดขณะนั้น มีการปลูกแตงโม พันธุ์ซูก้าเบบี้จำนวนหลายพันไร่ต่อมาปีพ.ศ. 2532 ได้เปลี่ยนพันธุ์แตงโมลาย เป็นพันธุ์จินตลาเพราะเป็นความต้องการของตลาดในขณะนั้น ซึ่งให้ผลผลิตสูง ขนาดผลใหญ่มากประมาณ 3-8 กิโลกรัม ในปี 2567 อำเภอคุระบุรี มีพื้นที่ปลูกแตงโมรวม 230 ไร่ ผลผลิตรวม 5,000 ตันเศษราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ 20 บาทคิดเป็นเงินประมาณ 11 ล้านเศษ
ผมดีใจนะฮะที่ผมได้ มาอำเภอคุระบุรีนะแล้วก็ได้ มาร่วมงานแตงโม และของดีอำเภอคุระบุรี ในปี 2568 ในวันนี้นะครับตามคำกล่าวรายงานท่าน นายอำเภอคุระบุรีนะครับเราก็เห็นได้ว่านะครับการจัดงานตรงนี้นะครับทุกภาคส่วนได้มามีส่วนร่วมด้วยกันนะครับ มากมายเลยนะครับที่ทำงานกัน
มาแล้วท่านผู้ว่าผ่านแล้ว
ต้องมีการสไลด์ก่อนสไลด์ก่อน
ปา สไลด์แล้วครับงานแตงโมของดีอำเภอคุระบุรี ยิ่งใหญ่และอลังการประจำปี 2568 คำขวัญของคุระบุรีว่าตาชัยศรีวิไล รองนายกอยู่ไหนครับ
กลิ่นปทุมน้องตะวัน เด็กหญิงอรวรรณ
ไหนเรื่องได้เพอ